สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ FC กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ครับ สาวน้อยทำการแสดงแล้วครับพี่น้องครับ นี่คือบรรยากาศด้านหน้าเวทีครับพี่น้องครับ ทางเข้า ปากประตูทางเข้าครับ เพิ่นถ่าซื้อบัตรซื้อตั๋วคือจังใดนี่ คือเพิ่นบ่เข้า พี่น้องครับ
100 บาท หกก้อนใหญ่ๆ กันไปเลยนะจ๊ะ จากปกติแล้ว 234 บาทนะจ๊ะ
บรรยากาศด้านหน้าประตูครับพี่น้องครับ และตอนนี้นะครับ คนกำลังเริ่มเข้าในงานครับ
สามารถนำบัตรคอนเสิร์ตมา
เวลาเริ่มหลั่งไหลเข้ามาแล้วครับพี่น้องครับ
100 บาทนะคะ
โอ้ คนหลายครับพี่น้องครับ บรรยากาศสดๆ ครับพี่น้องครับ ถ่ายคลิปเป็นคลิปนะครับ ให้แฟนคลับ FC ได้เห็นนะครับ บรรยากาศหน้างาน ณ ตอนนี้นะครับ บัตรละ 100 ครับ มารอติดตามครับว่าในสังกะสีคนสิหลายบ่ครับพี่น้องครับ นี่คือบรรยากาศด้านนอก หน้าประตูทางเข้าครับ สาวน้อยเพิ่งเล่นไปสองเพลงครับ เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว คึกคืนแล้ว คึกคืนแล้ว คนเริ่มหลายแล้วครับ
มาแลกซื้อนะครับ สบู่อิงออนนะครับ ในราคา 100 บาท
ทางพี้ก็ขายสบู่อย่างเดียวเลย
หกก้อน 100 บาท จากปกติแล้วหกก้อนจะอยู่ที่ 234 บาท วันนี้เราไม่ขายนะครับ วันนี้เราขายเพียงแค่หกก้อน 100 บาทเท่านั้น ตอนนี้คอนเสิร์ตของเราก็เริ่มแล้วนะจ๊ะ เชิญพ่อแม่พี่น้อง
เดี๋ยวสิพาเข้าไปย่างเบิ่งด้านในครับพี่น้องครับ
ซื้อบัตรเข้าชมได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ 100 เดียวนะจ๊ะ 100 เดียวนะจ๊ะ สบู่อิงออนหกก้อน 100 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ
ด้านในครับพี่น้องครับ นี่นะครับ คนเริ่มเข้าครับ ตอนนี้เริ่มที่เต็มพื้นที่แล้วครับ รอดูว่าสิมาถึงฮ้านมิกบ่ครับพี่น้องครับ นี่คือบรรยากาศสดๆ ครับพี่น้องครับ โอ้ กินดีว่ะ อ้วนแท้ ครับ พี่น้องครับ
กับบริษัทคำคูณศรีสุขจำกัด ศูนย์พัฒนาสื่อมีเดียที่มาตรฐานผู้อ่านผู้เชี่ยวชาญ ร่วมกับปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณ ส่งมอบความสุขความบันเทิงให้กับศิลปินท่านต่อไป
คนเริ่มหลายแล้วพี่น้องครับ มารอติดตามครับว่าจะเต็มพื้นที่บ่ สุดยอด
เอาไหมละคนหล่อ เอาได้ มาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะมาเป็นรถไฟ จะมาเป็นรถไฟไล่ไปไล่ไปแล้วก็ถึงบางกอก ถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบางกอกละพี่ไปประจำเลย
ไปนำพี่บ่ละน้อง ไปนำพี่บ่ละน้อง สิบ่ให้เช่าห้อง สิพาไปเที่ยวพักน้องคนเดียว มอเตอร์ไซค์มาไกลในใจอ้าย เป็นแน่นอนนั่นแหละนักคนในนี่นา เป็นนักคนในนี่นา ขอสัญญาฮักจริงแท้ ขอสัญญาฮักจริงแท้ ฮักจริงแท้
เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นะครับ ทางช่องเสี่ยบี้OFFICIAL นะครับ ได้ถึงแสนซับสไครบ์นะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกยอดกดซับสไครบ์นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องเสี่ยบี้ ท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆ ด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ